สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ นี่ก็จะมาสอนคอมโบผลน้ำแข็งไม่ตื่นกับเรนโกคุ skill เดียวสำหรับคนงบน้อย ไม่ตื่นจริงๆนั่นแหละเนี่ยไม่ตื่นนั่นแหละ เนี่ยไม่ตื่นด้วย skill ของที่ใช้ก็ หมวก หมวกกากาอันนี้แหละครับ เราเล่นเราเล่น ก็จะใช้เป็นหมวกรอแว่นตาดูฟลามิงโก้ก็คุมหนวดดำอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ skill ที่จะต้องใช้ก็นี่ของของที่ต้องใช้ ดาบเรนโกคุมา superhuman ผลน้ำแข็งเจ็ดก็ ตามนี้ มา ขั้นแรกก็ ไม่มีอะไรมาก คอมโบพื้นบ้านตัวเทา นี่ ก็ประมาณนี้ ค่าหัวผมน้อยด้วยแหละเนี่ยประมาณสองล้านห้าเนี่ย ก็ ถ้ามีหมวกรอมันก็จะแรงกว่านี้ เดี๋ยวผมไปเอาหมวกรอก่อน ตัดไปตอนเอาหมวกรอกับเซเบอร์นะ สอคอมโบกับเซเบอร์ด้วย โอเคก็มาได้นะครับ มา โคตรนานกว่าจะเอาโห นี่มันผลพระนี่ หืม แป๊บนึงนะ นี่ วันนี้จะต้องใช้ก็หมวกรอเซเบอร์ ผลน้ำแข็งแล้วก็ หมัด superhuman ฮ่าฮ่าฮ่า มันแย่งเรา ฆ่ามันดีไหมเพื่อนๆ ผมจะเปิด พี วี พี ฆ่ามันนะ สาม สอง หนึ่ง ไป ถือว่าเป็นการ test ประสิทธิภาพของคอมโบเรา ไหนอยู่ไหน นี่ เราจะฆ่ามัน โอ้ มา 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 เอา เออ ได้เข้าหัวครับ เป็นไง คอมโบประสิทธิภาพของเรา ไม่ได้ตึงเลยหรอกโธ่ แต่เขาเป็นคนไม่สู้คนนะ ถ้า จะรู้เลยว่าเป็นเป็นแค่บางคนนะ ใครที่เวลตันแล้วอ่ะน่าจะรู้ดีว่า แบบเพิ่งเวลตันครั้งแรกมันจะไม่กล้าฆ่าคนนะ สำหรับผมไม่ก็บางคนนะมันจะไม่กล้าฆ่าคนแบบ ไอ้นี่มันมาเปิดแน่นอนเลย ผมสัมผัสได้ นี่ไง มันเอาละ เบ้ง คอมโบไปโดนนะครับเพื่อนๆมา ไอ้นี่มันหนีอย่างเดียวเลยโหนึกว่าจะโหดเอ๊ะจังเหี้ย อืม <coughs> เดี๋ยวนะ เอาจริงแล้วมาเถอะ มาเถอะ แหน่ที่ไงห้าวดู มาเถอะมาเถอะไม่ได้ตึงอะไรหรอก ลน ลน นี่ไงโดนเวลาฮัลโหลไม่โดนด้วยบุดเอามา มานี่มานี่ ทำทำไปหนีกันทำเชิงหนี โอ้ไอ้นี่มันมีคาบูชาแต่ผมไม่มี มีแต่ปืนพิษอะดีฮัลโหลติดมาไอ้โง่ ผ่านแล้วไอ้หนุ่ม ไม่โดน มาเถอะมาเถอะมาเถอะ ไอ้หนุ่มนี่ก็ไม่ได้ตึง มาเถอะมาเถอะเราจะได้ พี วี พี กันแล้ว มาเถอะโง่ เฮ้ยด่าแรง ขอไปในคำหยาบ มาดิ มาดิ เอาพลาด มา ทุกคนดูคอมโบประสิทธิภาพ เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอก ผมอยากได้ Robux รอเร่งอ๋อมันไม่ได้เปิดแล้วเราจะลาดมัน ลาดมันดีลาดไปดี โอเคไม่แกล้งมันดีกว่า คลิปนี้ก็ ห้านาที โคตรโคตรเร็ว ก็ตามนั้นของ อ่ะเดี๋ยวเราจะคอมโบให้ดู ไม่ต้องลงคอมโบก็ได้มั้ง ก็น่าจะรู้กันอยู่ ดูนะคอมโบก็ปุ๊บอย่างนี้ นี่อย่างนี้ ถ้ามีหมวกรอมันก็จะตายไวมากแบบ ไม่รู้ว่ามัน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 บวกอะไรบ้างเดี๋ยวดู stat ก่อน นี่อ๋อบวกทุกอย่างเลย แบบนึงนะครับเปิดกล้องดีกว่า ผมเป็นเผ่ามิง อี เผ่ามิง เพิ่งตื่น ก็ตามนั้นนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน ก็กะโหลก เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการ เล่น All Star ให้ คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูนะครับ เป็นการเล่น All Star ที่กากมาก โอเค เดี๋ยวเปิดกล้องไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน พอเผาวิ่งก่อนปุ๊บกลายเป็นเผ่ามนุษย์ ไปกันเลย คลิปนี้ขอสามไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปยาวๆนะ โอ้บอสเกิดเราไปร้านมันไหม เดี๋ยวผมจะไปร้านมัน ดึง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  สัตว์ ลัดลัดช็อต เฮ้ยมันลัด พีพีมันไม่แก่ เดี๋ยวผมพิมพ์ด่ามันแป๊บ นึบ โอ้มันได้กุญแจเกินไปเปล่า เดี๋ยว ผมมีแคนนะแต่ว่า แคนชื่อ ชื่ออะไรไม่รู้ลืมหยอกหยอก ผมมีแคนแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบสร้างเท่าไหร่แบบ มันดูล่อตาล่อใจยังไงไม่รู้เวลาสร้างแคน ก็คลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเล่น All Star นะใน อี พี หน้าไปบ๊ายบายแล้ววันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไปละ